พระรัตนตรัยเป็นองคุณพิเศษอย่างหนึ่ง ในบรรดากุศลทั้งหลาย พระรัตนตรัยจึงเป็นมหากุศลกว่ากุศลอื่นๆที่เราเคยทำมา มหากุศลอันนี้ เพราะมันจะเกิดการสร้างการเปลี่ยนแปลงชีวิตเราในปัจจุบันนี้ สิ่งที่เราเคยเกี่ยวข้องที่ส่งผลต่อความทุกข์ภายในใจเรา มันจะเปลี่ยน ไม่ให้เราต้องทุกข์กับความทุกข์ที่เราเคยทุกข์ในเรื่องนั้นๆ การเข้าถึงพระรัตนตรัยต้องด้วยบทระลึกที่ว่า พุทโธเมนาโถ พระพุทธเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าธัมโมเมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ระลึกบทนี้ติดต่อเนื่องกันเจ็ดวัน ในวันที่เจ็ดระลึกเฉพาะบทบาลีเท่านั้นพุทโธเมนาโถ ธัมโมเมนาโถ สังโฆเมนาโถ ฉะนั้นพระรัตนตรัยคือสิ่งเดียวที่จะเข้าไปเปลี่ยนในภายใน เพราะบุญกุศลอื่นมันไม่มีกำลังเพียงพอที่จะเข้าไปเปลี่ยน ทานก็เปลี่ยนไม่ได้ คือเป็นกุศลในคราวครั้งนั้น แต่ไม่สามารถเป็นกุศลในคราวครั้งต่อไปได้ ศีลก็เปลี่ยนไม่ได้ สมาธิก็เปลี่ยนไม่ได้ เพราะสมาธิเสื่อมง่ายมาก โดนด่าคำเดียวเท่านั้นแหละ สมาธิที่ทำมาสิบปียี่สิบปีไปหมดเลย ปัญญาไม่ต้องพูดถึง เพราะยากมากที่เราจะเข้าถึงปัญญา แต่การระลึกถึงพระรัตนตรัยที่เป็นมหากุศลเนี่ย เปลี่ยนแปลงได้ เพื่อที่จะเชื่อมต่อกับพระรัตนตรัย เพราะถ้าการระลึกของเราไม่คงที่ ระลึกบ้าง ไม่ระลึกบ้าง มันจะไม่เกิดกระบวนการการเชื่อมต่อจิตกับพระรัตนตรัย เพราะว่าพระรัตนตรัยเป็นสิ่งที่อยู่นอกตัวเรา ตารับรู้รูป หูรับรู้เสียง จมูกรับรู้กลิ่น ลิ้นรับรู้รส กายรับสิ่งสัมผัส ใจรับอารมณ์ พระรัตนตรัยอยู่ในส่วนของอารมณ์หรืออารมณะ อารมณะหรืออารมณ์ในภาษาทางธรรมะเนี่ยไม่ใช่กลุ่มอารมณ์ ความโกรธ ความเกลียด ความรัก ความชัง อันนั้นไม่ใช่อารมณ์แบบนั้น อารมณ์ในทางพุทธศาสนาก็คือ อารมณ์หรืออารมณะในสิ่งที่เป็นกุศล ฝึกสร้างการรองรับ สร้างการระลึกรู้ พุทโธเมนาโถ ธัมโมเมนาโถ สังโฆเมนาโถ บ่อยๆ ย้ำๆ ซ้ำๆ อยู่เสมออยู่เรื่อยๆ ระลึกอย่างเงี้ย พระอาจารย์เชื่อว่า จิตเราเนี่ย มันจะเกิดการ สัมผัสรับรู้กับกระแสพระรัตนตรัยขึ้นทีละนิด ทีละนิด ทีละนิดจากข้างใน เมื่อพระรัตนตรัยมันถูกสร้างขึ้นแทนที่สิ่งที่เป็นอกุศล อกุศลเหล่านั้นถ้ามีกุศลเข้าไปเกิดแทนที่แล้ว อกุศลจะหายไป